จ้าสวัสดีป้าแดงนะคะ
จ้า
ก็วันนี้นะคะอยู่ที่สวนทุเรียนของป้าแดงกับลุงยงนะคะ อยู่ที่ ด่านตลอดนะคะป้าแดงก็ได้รับแอมโกน้ำแอมโกเอท็อปแล้วก็แอมโกผงนะคะ
จ้า จ้าดันตลอด
ไปฉีดให้กับต้นทุเรียนประมาณเท่าไหร่กี่วันแล้วคะป้าแดง
ประมาณสักยี่สิบวันแล้วจ้ะ
ยี่สิบวันแล้วเนาะแล้วป้าแดงเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคะ หลังจากที่ฉีดแล้ว
จ้าเห็นความเปลี่ยนแปลงตอนนั้นมันเหลืองนี่รู้สึกว่ามันสดใสขึ้น
อื
จ้ะ
ม สดใสขึ้นนะคะแล้วก็ใบใหญ่ขึ้นเนาะ
มันสดใสขึ้น ใช่
ก็เพราะว่าต้นนี้นี้เขาเขามีลูกกี่ลูกคะ
ห้าสิบลูก
ห้าสิบลูกเนาะแล้วทีนี้ป้าแดงก็กลัวว่าเขาจะโทรมใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วทีนี้ก็มาฉีดแอมโกน้ำแอมโกเอท็อปแล้วก็ป้าก็ได้โรยผงไปแล้วใช่ไหมคะ
โรยผงไปแล้ว
อ่าแล้วเขาก็เหมือนมีชีวิตชีวาขึ้นใช่ไหมคะ
แล้วก็ใส่ปุ๋ย ใช่ดีขึ้น
จ้า
สดใสขึ้น
คุณป้าประทับใจไหมคะที่ใช้แอมโก
จ้าประทับประทับใจอยู่ค่ะดีอยู่ <laughs>
แล้วจะใช้อีกไหมคะ
ใช่จ้ะ
โอ้ ขอบคุณป้าแดงมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ